สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ้านนาปาม่วนนะครับ วันนี้มาแอ่ว บ่อกบของเปิ้นนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับบ่อกบ ตัวนี้เป็นเลี้ยงกบครับ นี่กบอีฮวกนะครับบ่อนี้เป็นบ่ออีฮวก นะครับ นี่เป็นบ่อกบตัวน้อยนะครับ นี่ครับ นี่อีฮวกครับ
ไปดูรายละเอียด
คราวนี้เรามาเจอกับเจ้าของบ่อเลยเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับไอ้นกครับนี่จื่อไอ้นกนะครับเนาะ
สวัสดีครับครับผม ครับผม ครับ
ไอ้นกเลี้ยงมาเหมือนหรือยังครับไอ้
เลี้ยงกบมาประมาณ6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีแล้วเลยครับ
6-7แล้วครับ
ตอนนี้มีบ่อกบกี่บ่อนะครับ
โอ้บ่อกบมีประมาณ20ประมาณนั้นนะครับ20กว่าบ่อ
20 กว่าบ่อเลยครับ
บ่อเล็กๆน้อยๆบ่อใหญ่ก็มีครับ
ครับ ตั้งแต่บ่ออนุบาลไปเนาะครับเนาะ
ครับ
อันเดียวเราเยี่ยมชมบ่อนะครับเนาะ
ได้ครับ
ครับผม วันนี้ช่องบ้านนาปาม่วนมาแอวบ้านไอ้นก มาดูบ่อกบครับ แล้วก็
พอนักเด็กแล้ว
ปลาตาเสิร์ตมาซื้ออีหวกตัวครับผม นี่เราลองมาแอวดูก่อนลองไปดูตังในมาก่อนนะครับเนาะ มี20 กว่าบ่อครับ โอ้สวนเป็นกว้างนะครับเนาะ ในสวนกว้างขนาด
อันนี้ก็ติดกบเล็กอยู่ครับนี่นะ
นี่เป็นกบเล็กนะครับ นี่เลยครับ โอ้โหนี่ครับเป็นกำลังอนุบาลรุ่นนี้นี่ประมาณสักกี่เดือนนะครับไอ
รุ่นนี้มาถึงเดือนนะครับอายุมันนะ
ครับยัง
แต่จากพ่อจากใครนี่ก็ประมาณเดือนกว่า
อ๋อประมาณเดือนกว่าๆครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเนาะ โอ้เยอะขนาดครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ไอ้นกป่ามาดูแม่พันธุ์ครับ นี่เลยครับแม่พันธุ์ของกบของในบอของไอ้นกนี่ครับ เยอะแยะครับผม
มีฟังพูดนะครับมี
ตอนนี้กำลังตั้งไข่ก็ครับนี่กำลังต้องครับ
ครับมีบางตัวก็ยังไข่อยู่แต่ว่ามันเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับช่วงนี้นะ
อ๋อบางตัวกับไข่ นี่เป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้เยอะขนาดครับ อ๋อนี่แม่พันธุ์รุ่นใหม่แล้วครับไอ้นกนี่
ครับอันนี้คัดไว้สำหรับเป็นแม่พันธุ์
โอ้นี่คัดไว้ เป็นแม่พันธุ์นะครับ FC ทุกท่านครับนี่เลยครับ โอ้ มีประมาณเป็นพันกว่าตัวมันก็นี่ถึงแล้วครับไอ้นกนี่
อันนี้ประมาณ500ครับ500 ตัว
500 ตัวเลยครับ
ครับแต่มันตัวใหญ่นะ
อย่างงามเลยครับดูเลยครับ FC ทุกท่านครับ นี่คือแม่พันธุ์กบนะครับ ที่จะเป็นแม่พันธุ์ลัก ต่อไปครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราเดินตามไอ้นกไปต่อครับผม
ครับอันนี้ปอกพันธุ์ครับนี่เก็บไว้เป็นปอกพันธุ์สำหรับปีหน้า
นี่เป็นปอพันธุ์ครับปอพันธุ์รุ่นใหม่นะครับ
ครับนี่
นี่ครับ
อันนี้เขาก็ไปคัด
นี่เป็น ตัว
จากฟาร์มอื่นมาครับเพราะว่ามันต้องใจคนละ
คนละสายพันธุ์กันนะครับเนาะ
แม่นครับอันนี้ล้อ
เราต้องไปเอาปอพันธุ์แม่พันธุ์จากฟาร์มอื่นมาครับผม
อันนี้ อันนี้เลี้ยงไว้รอแปลงปอพันธุ์ปีหน้าป่ะนะครับ
นี่นะครับเอาไว้แปลงปอพันธุ์ปีหน้าครับเอาผสมกับแม่พันธุ์ตีตะกี้นะครับเนาะตีผมได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ
ครับผม อันนี้ปอพันธุ์หลุดเก่าเหลือมันนักละครับ
นี่เป็นปอพันธุ์รุ่นเก่าครับ นี่ครับมีไว้มีบ่เยอะละปอพันธุ์รุ่นเก่า นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะโละออกนะครับเนาะจะโละออกปอพันธุ์รุ่นเก่าออก เปลี่ยนปอพันธุ์รุ่นใหม่สายพันธุ์ใหม่เข้ามานี่ครับ นี่เป็นปอพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ จากบ่ออื่นครับบ่อตีจากจังหวัดอื่นอำเภออื่นมาเอามารวมกันเนี่ยครับ เพื่อจะทำเป็นปอพันธุ์ใหม่เป็นปอพันธุ์ลัก ชุดใหม่ครับผม ตอนนี้มาดูบ่อลูกออดครับผม บ่อลูกออดนี่ครับ นี่ต้นลองกองเปิ้นกำลังออกหน่วยเลยครับนี่โอ้ ละไม้ในสวนเปิ้น
เก็บขายไปส่วนมากแล้วครับเหลือมันนักแล้วมันเนี่ย
ดอก นี่แหละครับผลไม้จากสวนอยู่ในบ้าน ผลไม้ได้กินตลอดครับผม นี่เลยครับเรามาดูบ่อลูกออดนะครับเนาะ นี่ครับระยิบระยับอยู่นี่ครับโอ้ต้องแสงให้หน่อย
เดี๋ยวผมเอาอาหารมาอ้อยให้มันนำจะขึ้นหนักเลยนะ
ครับครับครับได้ครับ ครับผมตอนนี้
เดี๋ยวลองให้อาหารพอครับ
ไอ้นกจะลองเอาอาหารให้ดูครับ
ครับอาหารเป็นอีอาหารออดนะ
ครับนี่ครับประเภทอาหาร
เม็ด เล็กๆ
เม็ดเล็กๆนะครับ นี่แหละครับนี่สำหรับอาหารสำหรับอีฮวกครับผม นี่แหละครับ นี่เลยครับ ตอนนี้เป็นเอาอาหารให้แล้วครับถั่วบอละ เอาละครับขึ้นมาเต็มแล้วครับ
วันนี้น่าจะมีประมาณ10 กว่าโลครับประมาณ15 โลนะถ้านับเป็นกิโลนะ
โอ้ มดบอนี่นะครับ
แม่นๆครับ
ประมาณ
น้ำหนัก
15 กิโลนะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
นี่ครับเต็มบอนี่เลยครับระยิบระยับเต็มนี่เลยครับ เป็นอีหัวกบล้วนๆครับ ทั้งหมดนี่ ประมาณ15 กิโลนะครับเจ้าของเป็นก้าไว้ นี่นะครับ ใครสนใจสั่งได้ครับคนไหนที่ชอบ หรือว่า จะเอาไปแอปนะครับเนาะ หรือว่า จะเอาไปใส่เบ็ดนะครับสั่งมาได้ครับเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ท้ายรายการนะครับ ติดตามเลยนะครับช่องบ้านนาปาม่วนครับผม นี่นะครับ ระยิบระยับ ม่วนหูม่วนตาครับผม เอาละครับ ตอนนี้ไอ้นกจะพาผมมาดงกบครับผม
ดงกบอันนี้
มาในดงกบ
มันเลี้ยงกึ่งธรรมชาติ
ดงกบแต้ๆนะครับ
นะฮะ ไม่เลี้ยงกึ่งธรรมชาติเพราะว่ามันอยู่กับดินเลยครับแล้วก็เรามีแหล่งน้ำของมันอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เลยครับ ดงกบของแต้ครับผม
มันอยู่
นี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่ๆมากๆเลยครับ นี่ครับ ดงกบของแต้ครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เป็น FC นี่อยากผู้อยากเห็น มาดูเลยครับ ดงกบของแต้ นี่ครับ โอ้โห ไส้ใหญ่ๆเลยครับ ดูเลยครับ
ได้ ในนี่ผมใส่ตอนใส่ตัวนี้น้อย5,000นะครับ5,000ตัว
มดนี่5,000ตัวนะครับ ในบ่อนี่ครับ นี่นะครับ ตะปุ่มตะปำทั้งนั้นเลยไส้นี่ล้นๆครับนี่ ไส้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ สนใจเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ท้ายรายการเลยครับ เบอร์โทรของเจ้าของบ่อกบนี่ครับ นี่เลยครับ ใครจะซื้อ ย่อยหรือจะเหมาก็ได้เนาะครับเนาะไอ้นกเนาะ
ได้ครับได้ครับผม
เหมายกบ่อเลยก็ได้ครับ นี่เลยครับ โอ้เป็นฟาร์มใหญ่เลยครับ เข้ามาดูได้เลย นี่นะครับ ดงกบของแต้ครับนี่นะ โอ้ ไส้ใหญ่ตึงนั่นครับผม ดู อยู่ในน้ำมันก็มีนะครับ ตีโผล่หัวมาจะปุ่มตะปั๊มมันนั่นนะครับ
ส่วนมากไปเล่นอยู่ทางโคลนทาง
ครับ
ดินพวกนะฮะ
มีโคลนมีดินมีดินขี้เปื้อขี้โคลนนี่นะครับเนาะ นี่ครับ ดู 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 ดูเลยครับ โอ้ อลังการงานสร้างครับผม นี่เลยครับ มาดูได้ครับ โอ้ เห็นกับตาเลยครับ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ นี่เลยครับ โดดน้ำพุ่มพั่มพุ่มพั่มพุ่มพั่มเลยครับนี่ ดูเลยครับ โอ้โห โอ้ สุดยอดครับ มีอยู่ทุกที่ครับ ทุกซอกทุกมุมของสถานที่นี่เลยครับ มาดูกันเลยครับ ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห นี่เลยครับ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ ฟาร์มกบของแต้นี่ครับเล่นอยู่หน้ามันเลยครับมุดอยู่ ขี้เปอะขี้โคลนอยู่ปุ่นเลยครับ โอ้สุดยอดครับไอ้นก ตัวนี้ก็เป็นตัวทำฝนใช่ไหมครับไอ้นกนี่
ถ้าเป็นหน้าที่ฝนมาตกอะครับก็จะเปิดสปริงเกอร์ให้มันอยู่แต่ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ได้เปิดครับ
เป็น ต้องใจระบบ ฝนปล่อยๆตัวนะครับเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะให้
อากาศมันร้อนก็เปิดให้มันอยู่ครับ
ครับ ครับผม นี่ครับ ใครสนใจมาเหมาได้เลยครับ ไอ้นกยินดีให้เหมาครับผม เต็มที่เต็มกำลังไปเลยครับ อยู่ทุกซอกทุกมุมของตีนี้ประมาณ 5,000 ตัวนะครับ เข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดู วิธีการซื้อขายอีฮวกนะครับเนาะ ลูกออดนี่ครับ ของ ฟาร์มกบของไอ้นกนะครับเนาะนี่เลยครับ จะเทลงใส่ตะกร้านี่เลยครับ นี่ครับ
ครับให้มันสะเด็ดน้ำนะให้มันได้น้ำหนักลูกออดอย่างเดียวครับ
มัน ครับได้น้ำหนักเฉพาะลูกออดอย่างเดียวครับ นี่แหละครับลูกออด นี่บ่ถึงเดือนนะครับเนาะประมาณ
ประมาณ20 กว่าวันนะครับนี่นะ
20 กว่าวันนะครับเนาะ
จากไข่นะครับโอ้ 3 ขีด
ครับ นี่ครับ
ไม่ก็ออก
นี่ลูกค้าเพิ่นสั่งอยู่2
อันนี้3
ขีดนะครับเนาะเดี๋ยว ไอ้นกจะจัดการจ้างให้เรียบร้อยนี่ครับ ค่าจ้างมันก็เป็นแบบนี้ครับดิจิตอลครับผม
นี่ตอนครับ ได้ อ่ะเป็นนะครับ2 ขีดไป
นี่เลยครับ มีรถแลกแจกแถมไปตัวนะครับเจ้าของนี่ใจดีครับผม สนใจก็เข้ามาดูได้เข้ามาแอลมาเยี่ยมชมได้ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ FC ทุกท่านทุกคนครับ นี่ก็บอกบเหมือนกันกับตะกี้เนาะแต่นี่เป็นแบบเลี้ยงในกระชังนะครับเนาะ
อันนี้เป็นห้องกระชังบกครับอันนี้นะ
กระชังบกนะครับเนาะนี่ครับ
อันนั้นเลี้ยงแบบในคอก
นี่เป็นแฮมแบบหนึ่ง แบบนั่นแบบตีพันมาตะกี้เป็นแบบเลี้ยง กับดินนะครับ
เลี้ยงกับดินเลี้ยงแบบธรรมชาติครับอันนั้น
เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ครับ
อันนี้ห้องกระชังบก
นี่เลี้ยงแบบ
ในนี้มีประมาณ1,200 ตัว
กบมันนี่เลี้ยงแบบผู้ดีนะครับเนาะ
<laughs> อันนี้สะอาดเหลือนั่นหน่อยอันนี้อาบน้ำสะอาดหน่อย
<laughs> ครับ ครับผมนี่อาบน้ำสะอาดครับ แต่ว่าหุ่นจะบ่เต้ากับเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเนาะเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่จะตัวใหญ่กว่าครับ นี่เลยครับ
ครับเดี๋ยวไปพบ
ปาไปดูบ่อปูนอีกบ่อหนึ่งครับ โอ้วันนี้มาเป็นกึ่งตอนมานะครับมาเยี่ยมชมบ่อไอ้นกนะ นี่นะครับ
อันนี้เลี้ยงบ่อปูนธรรมดาคือส่วนมากชาวบ้านก็จะเลี้ยงเนี่ย
อ๋อนี่เป็นจะเลี้ยงแบบอี้ครับถ้าเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาเป็นจะเลี้ยงกันแบบอี้ เลี้ยงบ่อปูน นี่ครับ
บ่อละประมาณพันกว่าตัว1,100 1,200อะไรประมาณเนี้ย
โอ้บ่อหนึ่งประมาณ 1,100 ตัวหนึ่งถึง 1,000 200 ตัวนะครับเนาะ ครับมดนี่มีอยู่ประมาณ5บ่อครับ นี่ครับ เป็นเงินทั้งนั้นครับใครสนใจจะเหมาเอาไปเลี้ยงบ้านก็ได้ครับ เลี้ยงในสวนครับ นี่เลยครับ สุดยอดครับผม นะครับ จะเอาฟองน้ำให้ลอยน้ำเรียบร้อยครับให้เป็นตีเกาะของกบครับผม
เดี๋ยวลองเอาอาหารให้มันครับเพิ่งกินอาหาร
นี่ ได้ครับครับผม โอ้โหสุดยอดครับผม อลังการงานสร้างครับ ดู FC คนไหนสนใจอยากจะมาเยี่ยมชม
ดูทีวีละ
หรือมาอุดหนุนครับเข้ามาดูได้ครับ อยู่ หลังตลาดหนองบัวแดงครับ ตรงบ่อน้ำของหมู่บ้านครับผม จะมีแท่งน้ำอยู่หน้าบ้านของเจ้าของเลี้ยงกบนี่เลยครับ
เดี๋ยวนี้ดับปิ้ง
เอานี่ครับตอนนี้เจ้าของจะเอาอาหารให้นะครับ
เดี๋ยวลองให้อาหาร
นี่ครับ นี่ตอนนี้เอาอาหารให้กบแล้วครับ โอ้ เดี๋ยววิธีการกินอาหารของกบครับผม เป็นไรครับผม นี่แหละครับ ตอนนี้เขาจะทายทำกันเลยครับดูกันเอา อาหารให้กบของ ไอ้นกตัวนะครับนี่แหละครับ
หมดละ
นี่ครับ นี่เลยครับ เลี้ยงกันแบบง่ายๆแบบนี้ครับ ใครสนใจวิธีเลี้ยง ปรึกษาได้ครับไอ้นกครับ
ได้ครับเข้ามาแอล
ยอมให้คำปรึกษานะครับเนาะ
เข้ามาแอลพอได้ก็ได้ครับ
เข้ามาแอลดูก็ได้นะครับเนาะ ถ้าแบบบ่มาซื้อบ่มาหาแต่ว่า
ได้ ครับ
สนใจนะครับเนาะ
แม่นครับ
อยากจะ ทำบ่อกบเหมือนกับไอ้นกนี่
มาปรึกษาว่าครับมันเลี้ยงได้หลายวิธีใครเลี้ยงแบบใดหรือว่ามีที่ว่าง
ทำได้นะครับเนาะ มาปรึกษาได้
ว่ารูปแบบบ้านเขาว่างแบบไหนจะเลี้ยงบ่อดินก็ว่ากระชังบกกระชังน้ำอย่าง ก็มาแอลถามเขาได้ครับผม
ได้นะครับเนาะปรึกษาหารือกันได้นะครับเนาะ เยาะ คือคำปรึกษาทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ
มีทั้งพันกบ คือซื้อไปเลี้ยงแล้วก็ พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ขอขอบคุณ สำหรับเจ้าของสถานที่นะครับสำหรับไอ้นกนะครับเนาะวันนี้ผมก็มาได้รับคำปรึกษา จัดนักจัดหลายแล้วครับตอนนี้นะ จะได้ก็ขอบคุณตัวนะครับขอบคุณครับไอ้นกครับครับผมสำหรับคำปรึกษาครับ
ครับขอบคุณครับ
จะได้ก็ฝากเบอร์โทรให้กับ FC ที่เป็น อยากจะได้รับคำปรึกษา หรือว่าอยากจะมาเหมากบอ้ายนก หรือว่าจะซื้อไปเลี้ยง
ครับ
นะครับเนาะ เดี๋ยวจะได้บอกก่อนครับ บอกเบอร์โทรก่อนก็ได้ครับ
094 ครับ 338 6338 ครับ
ครับผม ถ้าคนไหนจดบ่ตันจะใด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ท้ายรายการนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ช่องบ้านนาปาม่วนก็มาแอ่วหาอ้ายนกถึงบ้านแล้วครับ
อันนี้
8 ขีด